การที่เรานะคะในฐานะของครูหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราเป็นโปรไฟล์หนึ่งเนาะแล้วน้องๆเด็กๆแต่ละคนเป็นคนละโปรไฟล์กับเราหรือโปรไฟล์เดียวกันก็แล้วแต่เนี่ย เอ๊ะเราจะช่วยสนับสนุนเขายังไงนะคะ เราจะสังเกตยังไง เราจะอาจจะมีปัญหาทะเลาะจุกจิกหรือความไม่เข้าใจกันยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ คนคนนั้นนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ อาจารย์ปูนลัคนานุกุลนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแนะนำตัวไปแล้วเนาะชื่อบีนะครับ นุกูลลัคนานุกุลนะครับ เป็นคนที่ได้รับ certify นะครับ จากศาสตร์นี้เลยโดยตรงนะครับ ไปเรียนบินตรงไปเรียนมาจากลอนดอนเลยทีเดียว แล้วก็ได้เจอคำว่าเป็นตัวเองที่สุดก็ตอนที่รู้จักกับศาสตร์ที่ชื่อ Wealth Dynamic Talent Dynamic ตัวนี้นี่แหละ
ศาสตร์นี้แบ่งเด็กนะคะ แบ่งคนไม่ใช่แค่เด็กนะ แบ่งคนเลยออกเป็นแปดโปรไฟล์ แล้วมันความสนุกสนานอยู่ในการค้นหาคนทั้งแปดโปรไฟล์ แล้วก็มีเส้นทางความสำเร็จของแปดโปรไฟล์ เส้นทางความคิดความรู้สึกนะคะ ที่มุมมองที่แตกต่างกันเนาะ เราจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณครูนะคะ สังเกตลูกๆนะคะ สังเกตน้องๆ สังเกตนักเรียนของเราค่ะว่าพวกเขามีศักยภาพด้านไหนบ้างนะคะ โดยผ่านเทคนิคของ Talent Dynamics นะคะ ศาสตร์ที่ช่วยคนค้นหาตัวตนมามากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนทั่วโลกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกจริงๆนะคะ ศาสตร์นี้นะ